อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมนะครับสำหรับคุณโอ๋ภัคจิรานะครับงานนี้เนี่ยบอกเลยออกมาเปิดใจนะครับหลังจากที่เลิกรากับอดีตสามีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานะเนี่ยเป็นแค่พี่น้องที่ดีต่อกันคุณผู้ชมนะครับแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปฟังคุณโอ๋ภัคจิราสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยครับ
ก็โอว่าถือว่าโอเคนะคะ โดยโดยโดยรวมกำลังใจจากทุกคนแล้วก็เอาจริงๆ ในส่วนของของโอกับพี่เฟียสเนี่ยก็แค่เปลี่ยนสถานะอะค่ะทุกอย่างมันยังมันยังเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมในที่นี้คือเรามีลูกกัน
อืม
แล้วก็เออเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรายังเอื้ออาทรต่อกัน
อืมอืมอืมอย่างอย่างอย่าง
แต่แค่เปลี่ยนสถานะแค่นั้นเอง
ค่ะ
เรายังเป็นพ่อแม่ของของลูกเราเลย
เออ
โอตอบได้แค่นี้
อืมอืม
แต่ว่าโอก็รู้สึกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณฮาน่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ที่เราสามารถเล่าได้แล้วก็อยู่ในในกลุ่มเพื่อนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องบางเรื่องมันมันเป็นเรื่องที่เราละเอียดอ่อนที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้
อืม
แต่โอก็ถึงบอกว่าแบบโอรู้สึกถึง
อืม
มันกำลังใจอะแล้วก็
อืมอืม
รู้สึกถึงความห่วงใยของเพื่อนๆที่หรือแม้กับน้องๆที่มาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออ
อืม
เป็นกำลังใจให้เราใช่ทุกคนก็อาจจะเห็นเป็นเรื่องปกติเลยอะค่ะ
อืมจอยกันทางครอบครัว
เพราะว่าลูกเราคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา แน่นอน
เออเออแต่ไม่ถึงขั้นจะต้องแบบโอ้โหแบ่งวันกันเพื่อมาเจอลูกอะไรขนาดนั้น
วันนี้ถึงบอกว่าเราตกลงกันได้ด้วยดี
ค่ะ
ถึงถึงบอกเลยว่ามันมันผ่านกระบวนการที่เราคิดกันมาแล้วณวันนี้เป็นแบบนี้
อืม
วันอื่นเราเราถึงบอกไงว่าลูกลูกโอตอนนี้โอเค happy
อืม
วันหนึ่งเขาเขาก็จะเติบโตแล้วก็เขาก็ต้อง go on จากเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นโอถึงบอกว่าวันนี้มันคือแค่ชีวิตพ่อแม่แค่นั้นเอง
อืม อืม
ลูกก็ยังเหมือนเดิมสำหรับเรา มันคือความรักจริงๆ
อ่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้คุณผู้ชมนะครับแต่ที่สำคัญเลยเนี่ย status ของทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือแค่พี่น้องกันแล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกนะครับ
ค่ะ เออ นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณโอ๋แล้วก็ครอบครัวด้วยแล้วกันนะคะ